สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่องeboon Channel สำหรับวันนี้นะคะ คือช่วงมากินตำนะคะตำแตงใส่ขนมจีนนะคะ ทุกคนซึ่งมันเป็นเวลาเลิกงานของอีบุญนะคะ เดี๋ยวจะมาพยายามนะคะ พยายามจะมากินทุกวันนะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้ก็จะมาตำแตงแล้วก็คือกินกับ KFC ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะจ้าเดี๋ยวเราจะเทเลยจ้า ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรตำซั่วไหมโอ้ยโอ้ยคือไหน นี่นะคะทุกคนแบบโอ้โหน่ากินมากดูจ้ะแม่นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่ด้วยนะคะ นี่ ใส่ยังไงให้สวย เราต้องโฟกัสข้างล่างนี้นะนี่นะคะ เราก็จะมากินนะคะ ทั้งปีกไก่อ๋อเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ ทุกคน ตูบปัดไฟนี้มันนี่ไฟเนี่ยโอเค ไม่ไอ้นิดนึงพอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็อาจจะแบบเรียวนิดหนึ่งนะคะ นี่ตำเองค่ะอร่อย แต่ตำแบบไม่มีมะนาวแล้ววันนี้คืออะไรที่ตำอ่ะมันก็กินกับอะไรก็อร่อยอยู่แล้วเนาะนี่เราโกหกโคกอุ้ยกินหมดไหมโคกยั่วๆจ้าทุกคนแซ่บ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปแบบ ทุกวัน
เพื่อนก็ลงมาได้ใช้งาน ไม่ใช่
ผักก็มีเท่านี้แหละ วันนี้ก็จะเน้นขนมจีนนะคะขนมจีน มันอยู่ฝั่งนี้ ปีกไก่ยั่วๆจ้ะ คือยังไม่รู้ว่าจัดเทคนิคการจัดฉากเขาเป็นยังไงนะมันต้องจัดให้สวยยังไง ไม่เป็น อิ่มแล้วเหรอ นี่จ้ะ มันเป็นเส้นมันเลยจับยาก นะ
เดี๋ยวเราไปเยอะเลย
เอาอีดอกเอาไว้โชว์แล้วแหละ
กินสองมือกูเลยท้องเสียอีกอะ
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าตำซั่วไหมแบบเนี้ย ไม่หรอกเนาะ ตำแตงใส่ เส้นขนมจีนนะคะยั่วๆ ก็ไม่มีการอะไรจัดจานให้สวยเหมือนคนอื่นเขานะ <laughs> เป็นการกินที่แบบว่า กินเสร็จก็อาบน้ำ <laughs> นอน ขออนุญาตใช้ช้อนช่วย
ไม่ไปจะไปเอาข้าวมากิน คือเห็นเปิดเลย เปิดเครื่อง พ่อ บ้านเปิดหลอกแล้วไม่ฟ้องเปิดเลย ถ้าเปิดที่มีอะไร
ที่ผมฟังบอกที่ฟัง
ก็ไม่อยากเก็บไว้เป็นโอ๊ะ
ดู มีความให้ น้องนกออกมุก ที่ เป็นอย่างดี เราอยู่
อ๋อเหมือนเวลาเขาถ่ายเขาไม่ได้แบบกินผักในถาดนะ เหมือนเขา กินข้างนอก
มันออกมันคู่เลย โอ้สองจุด มาคู่มาคือ แต่แรกมันนึกว่าโล
ไก่กรอบมาก
ไม่ใช่โอ้ ใช่ ดี
เผ็ด หาสอบแป๊บนึง โอ้ยลืมบอกว่า ไม่ใช่ไก่ทอด5ดาวไม่ใช่ KFC นะคะเป็น5ดาวนะคะทุกคน เป็น5ดาวนะคะ นี่ อ๋อ แซ่บ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออะไรก็ได้ที่ตำตำยำยำนะทุกคน ได้หมด มันแซ่บหมดนะคะทุกคน นี่ ใส่ช้อนแบบฉ่ำฉ่ำ
ที่ลง
เป็นน้ำจิ้ม5ดาวสุดแจ๋ว นะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะ ซื้อมาแล้ว
วิ่งไปวิ่งมา
แซ่บ นะคะ
ทำ
เป็นคนที่กินแบบเลอะเทอะมาก โค้กหนึ่งขวดหมดคนเดียวแล้วเนี่ย วิดอกแตงกิ้ง แตงกวากิ้ง ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าอ๋ออีนี่ก้มเอาอะไรก็คือไม่ได้เตรียมอะไรนะคะก็คือ อันนี้แบบนี้กระดูก ได้อยู่แม่ แซ่บ